ช่วงวันศุกร์จนถึงช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันเกิดแผ่นดินไหวมาจากเมียนมาแล้วก็มันสั่นสะเทือนนะฮะไปถึงทางภาคเหนือรวมถึงแม้แต่กรุงเทพนะฮะบางสตูดิโอไฟนี่สั่นเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะโมโนเราไม่มีปัญหานี้เพราะว่าเราอยู่ชั้นหนึ่งเลยฮะเรามาอยู่บนตึกฮะเราฐานรากแข็งแรงฮะคุณผู้ชมฮะแต่ที่จะเล่าต่อไปนี้ที่สังขละที่กาญจนบุรีเอาไปดูภาพวงจรปิดเลยฮะคุณผู้ชมนี่ฮะปรากฏคุณผู้ชมแล้วปรากฏทำไมมันสั่นเอ๊ะกล้องสั่นหรือเปล่ากล้องไม่ได้สั่นนะเพราะบ้านหลังนี้คุณผู้ชมฮะช่วงตีสามเจ็ดนาทีของเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
มันแผ่นดินมันไหวอะคุณผู้ชมฮะช่วงประมาณสิบวินาทีโดยประมาณเนี่ยแหละครับผม นี่ฮะซึ่งนอกเหนือจากบ้านหลังนี้ที่สังขละบุรีแม่ค้าในตลาดสดสังขละบุรีบอกว่าตั้งร้านช่วงประมาณตีสามเศษเนี่ยนะ ฉันตั้งร้านอยู่ฉันสัมผัสได้เลยเอ๊ะทำไมตั้งร้านแล้วหมูมันสั่นน่ะมันสั่นสะเทือนเลย <laughs> ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานครับว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดศูนย์ มีจุดศูนย์กลางที่บริเวณตำบลหนองลู่อำเภอสังขละบุรีความลึกใต้พื้นดินเนี่ยหกกิโลเมตรซึ่งเกิดจากการเลื่อนตัวของรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์แล้วจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยห่างจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ไม่ถึงห้าสิบกิโลเมตรแล้วก็ห่างจากเขื่อนศรีนครินทร์สิบหกกิโลเมตรก็รับคำยืนยันจากทางกฟผ.แล้วนะฮะว่าทั้งสองเขื่อนเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงดีขณะเดียวกันคุณผู้ชมสังขบุรีคนชอบไปเที่ยวกันครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือนี่เลยสะพานไม้อุตมนุสรณ์หรือว่าสะพานมอญ เมื่อวานนี้หลายคนก็เป็นห่วงฮะเอ๊ะพี่น้องประชาชนไปเที่ยววันหยุดกันอะสะพานมอญยังแข็งแรงดีไหมปรากฏยังแข็งแรงนะครับผมทางด้านของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ยังยืนยันนะฮะว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็ชาวบ้านที่มาก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลแต่อย่างใดนักท่องเที่ยวที่มานะครับคุณผู้ชมฮะก็ยังแข็งแรงดีนะฮะสำหรับสะพานมอญ